สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ มาดูเจ้าซุปเปอร์เกรซกันหน่อยครับ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง มาปูผ้าใบครับ อยู่ที่อู่ช่างเตี้ยบรรลัยยนต์ครับ โชว์ช่างเตี้ยครับ โอ้ เรียบร้อย แจ๋ว เป็นไรไหมนี่ แมคโครเหยียบคงไม่เป็นไรเนาะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ดูว่ากี่แถว 1 2 3 ตรงกลางนี้ไม่ต้องหรอก 3 4 5 5 จุดครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ฝั่งทางนี้ดูฝั่งทางนี้หน่อย ฝั่งทางนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้โห พร้อมย้ายอย่างเป็นทางการครับตอนนี้ สำหรับเจ้าซุปเปอร์เกรซ ทีมงานโทรหนึ่ง ปูผ้าใบเรียบร้อย แจ๋วแจ๋ว เอ๊ะบางคนบอกว่า ไอ้ปูแผ่นพื้นแผ่นผ้าใบเนี่ย บางคนว่าเขาใส่น็อตจับน็อตแค่ตัวเดียวเผื่อที่ว่าจะม้วนแล้วก็ทำความสะอาดง่ายครับ จริงหรือเปล่า ผมว่าถ้าใส่ตัวเดียวมันน่าจะทำให้น็อตขาดหรือเปล่า เตี้ย ทำอะไร นี่ ช่างยันอยู่ไหม เจาะตัวนี้ให้ด้วย เจาะรัดสายไฟนี่ นี่ สายไฟนี่ต้องเจาะ เนี่ย เจาะเนี่ยผมจะรัดสายไฟ
นี่นะ
ครับเนี่ยเจาะเนี่ย เจาะขึ้นอย่างเงี้ย 1 2 3 4 จุดไป
เหรอ
ตัวนี้ด้วยนี่ นี่ อันนี้นี่เอาขอบนี้เลยนะ นี่ก็ได้ ต้องเจาะสองอ่ะ ซ้ายขวา จะรัดอยู่อย่างนี้ จากสามเด้อสามแถว1 2 3มีตรงไหนอีกไหม ไปดูก่อน เจาะเก็บสายไฟครับ สายไฟ <coughs> ข้างหน้าตรงนี้ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ เหลือตรงนี้ ตรงนี้ก็เอาสัก ตรงนี้1จุด ตรงกลาง แล้วก็ข้างบนนี้สัก3จุดไป3แถว1 2 3เก็บสายไฟให้เรียบร้อยครับ ข้างล่างนี้เก็บเรียบร้อยแล้วช่างไฟเก็บให้เรียบร้อย นี่ เดินอยู่ข้างบนเลยครับแล้วก็รัดเรียบร้อยแล้ว ข้างในนี้ <coughs> ร้อนมากเหมือนฝนจะมาอีกนะเนี่ย โอ้ดูอะขนาด120ขึ้นนะเนี่ย ถ้า200นี่โอ้โห ไม่ต้องสืบครับน่าจะถลอกเยอะแน่นอน แจ๋วแจ๋ว สวยงามสวยงาม น้ำหนักเพิ่มแน่นอน จึงยันมันหมดเลย ช่างเตี้ยบอกว่าเจาะยากครับ เอ้ยสติกเกอร์ 3M นี่ สติกเกอร์ 3M แถบเหลืองข้างๆนี่ เราจะติดยังไงดีครับ ติด เว้นดีไหม ติดเว้นสักเม็ดหนึ่งแล้วก็ตัดเม็ดหนึ่งแล้วก็ตัดเม็ดหนึ่ง หรือว่าติดยาวเป็นแถบเลย แนะนำหน่อยครับติดแบบไหนดี สติกเกอร์สะท้อนแสงอ่ะ เราติดเองประหยัดกว่าเนาะถ้าไปติดอยู่ที่ ขนส่งน่าจะหมดเยอะครับน่าจะแพง ชอช่างเตี้ยครับช่างเตี้ยเดี๋ยวนี้มี YouTube แล้ว ชื่อชอช่างเตี้ย รถคันนี้มาจากระยอง โอ้ FC เอามาให้ช่างเตี้ยต่อครับ ราคากันเอง วิ่งมาจากระยองมาต่ออยู่นี่เลยอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดา
ต่ออยู่นี่มันถูกครับ
ต่ออยู่นี่มันถูกเนาะ
ตอนเขาจะมาเราก็ซื้อราคาหมดแล้ว
มันประหยัดกว่ากันเนาะเติมน้ำมันมา1,000 เดียว วิ่งมาถึงนี่เลย
ต่างกัน 2-3 หมื่นนะไป
นั่นแล้ว แล้วช่างเตี้ยทำเองเลยครับ ทำคนเดียวไปเรื่อย ก็แก๊ก สุดจัดนะสุดจัดสุดจัด งานสีก็ได้ งานเคาะก็ได้ได้หมดเลย เอ๊ะอันนี้มันยกดำเหรอ อันนี้ก็ทำไว้ทำไมข้างหลังนี่ ฮะ
ค้ำดินไว้ขึ้นไมโครน้อย
อ๋อ ค้ำไม่ขึ้นแมคโครน้อย โอ้เล่นดอกใหญ่เลยเหรอ ลำดอกใหญ่เลย <coughs> เสียวเสียวเสียว ใครโทรมาวะ เจาะทะลุง่ายแท้ ฮะ ดอกมันดีป่ะ
สว่านคม
โอ้สว่านคมมากเลย เดี๋ยว อีกจุดอีกจุดตรงนี้ โอ้ร้อนจริงๆเลย อยู่บ้านกวดฝนไม่ตกเฉย หนึ่ง
เจาะคู่
ครับเจาะคู่ อันนี้เจาะคู่เลย หลอกเรียบร้อย ข้างหน้าเลยเด้อข้างเตี้ย
ฮะ
ข้างหน้า นู่นนู่น
ข้างบนนู่นนะ
ไม่ นี่ข้างหลังพื้นมันอะ หลังเก๋งอะ สายถึงไหม
ถึง
แจ๋ว 1 2เราจะรัดคู่นี้เลยครับสายอยู่ตรงกลาง สอดสายรัดขึ้นมาปุ๊บรัดอยู่เลย ฮะ เจาะจากข้างนอกมั้ง ง่าย
อ๋อ
คู่เหมือนกันแหละครับ1
คู่กัน
2 3
อยากไปสนุกข้างในเลย ข้างในเลย
ข้างในป่ะเอาแล้วแต่ เจาะเลย
ง่าย
จะได้เก็บให้เรียบร้อยสายไฟ ถ้าเจาะจากนี่ก่อนมันจะรู้เลยดิ ฮะ ถ้าเจาะจากนี่ก่อนมันจะรู้
จังหวะทางนั้นมันเอียงยาก
นี่ เจาะแต่ข้างๆนี่ไปก่อนเราจังค่อยไปเจาะ ข้างในฝั่งนู้น วิ่งวิ่ง ปุดว่า <coughs> วิ่งวิ่ง มุมเลย มา
ทางนู้นด้วยป่ะ
ครับ ทางนู้นก็มีเหมือนกัน <coughs>
ចោះមុនក៏ចោះមុនตอนนู้นมันเด้งแต่กินเดินตรงไหนนะ ต้องมีแต่เกียงคลื่นก่อน
นั่นแหละ เรียบร้อย สว่านหักไปเลยครับ หนึ่งดอก โอ้ยโทรศัพท์เนี่ย มีแล้ว อยู่บ้านมีอยู่ อู้ ใหญ่แท้ดอกใหญ่แท้ เท่าเดิมไหมนะ
เท่าเดิม พอๆกัน
อ๋อต้องต่อก่อนบ่
วิ่ง
เดี๋ยวจะให้ช่างเตี้ยเจาะตรงนี้ให้ด้วยครับ เนี่ย เจาะทะลุไปนู่นแล้วก็เอาสกรูยึดไว้ ตอนนี้มันเด้งได้ครับมันเล่นตัวได้ มีสองข้างครับฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้รูหนึ่งนี่ เจาะให้เรียบร้อยเลย กดอันนี้เด้อ พี่ยันกดอันนี้ไปให้นี่ กดไปให้มันสุด
อันนี้พอเนาะ
เล็กอันนี้พอ กดไปนี่ กดตรงนี้ไป นั่นแหละ
ยังมันหนีไปมั้ง เลดจะจอมไฟเข้านะ
อันนี้เป็นเหล็กเด้ เหล็กชุบ ไม่ใช่เหล็ก
มันจะแข็ง
ดีเลย นี่แจ๋ว ดูเข้าไม่เข้า
อืม
โน่ สายไฟหลุด โดนลง โอ้สบาย สบายมาก ทางนี้อันนึง
นั่นน่ะตัวหยัง
ผมจะซื้อน็อตสกรูมาใส่ โอ้ทางนี้สนิทดีเว้ย
ลงจะมา เออ
เจ๋ว เรียบร้อย
ตรงไหนอีกตรงนี้นะ
หมดแล้ว ตอนนั้นไม่ต้อง
นี่จอให้น้ำระบายออกตรงนั้น
<laughs>
อันนี้ อ๋อหาสายนี่เอง ต้องเนี่ย
เนาะ ต้องปิดนี่เนาะ โอ้ช่างนี่ปิดยังไงให้ไม่ ตรงเลยเว้ย เป็นแนวป่ะ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะได้เอาเข้าสำนักแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวไปดูจานโอขุดดินก่อนสวัสดีครับ